เคยเจอไหมครับพัดลมนะครับ เปิดแล้วเสียงดังนะครับ เนี่ยครับ อาการแบบนี้เลยนะครับ พอดีว่าซื้อมามือสองนะครับ ซื้อมาลุ้นดูนะครับ แต่วันนี้จะมาแก้ไขนะครับ สไตล์ DIY นะครับ ถือว่าเสียงดังมากนะครับ อันดับแรกนะครับ แกะฝานะครับ แล้วทำการเช็คดูนะครับ ว่าใบพัดยังลื่นอยู่ไหมครับ นี่นะครับ ก็ยังมีความลื่นอยู่นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านอยู่นะครับ แต่ว่ามีความผิดปกตินะครับ ข้างในนะครับ ก็เลยมันมีเสียงนะครับ อาการสั่นนะครับ ก็เช็คดูนะครับ เนี่ยนะครับ เจอแล้วนะครับ สาเหตุนะครับ หลวมนะครับ เนี่ยนะครับ แกนหลวมนะครับ ให้ทำการรื้อทั้งหมดนะครับ ขันตัวล็อกนะครับ จะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ ก็ฝาครอบ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดมาเลยนะครับ นะครับ แกนหลวมนะครับ หลวมเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถอดน็อตนะครับ จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ ให้ถอดกิ๊บล็อกด้วยนะครับ ให้ทำการใช้ครีมนะครับ นี่ครับ ดึงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ ทำการจับนะครับ จับดีๆนะครับ แล้วก็ถอดดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ให้ระวังนะครับ วางเบาๆนะครับ ห้ามกระแทก อาจจะเกิดสายขาดได้นะครับ เนี่ยนะครับ การขยับนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่ของมันไหมครับ พอดีซื้อมามือสองนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ ตอนที่ก่อนแกะนะครับ ก็แกะตัวนี้จะโยกได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แกนข้างใน ผมจะหาแหวนนะครับ หรือว่าหาอะไรก็ได้นะครับ เป็นบูทเป็นอะไรก็ได้นะครับ เอามาลองนะครับ หน้าหลังนะครับ ไม่ให้มันขยับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับ สไตล์ DIY นะครับ แก้ไขนะครับ พอใช้ไปก่อนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าแกนตัวนี้ใช่ของมันไหมครับ พอดีซื้อมามือสองนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาอุปกรณ์เพิ่มนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้แหวนตัวนี้นะครับ เอามาลองนะครับ หัวท้ายนะครับ อันนี้แหวนตัวเก่านะครับ ที่เก็บไว้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันขยับซ้ายขวานะครับ ให้มันประคองไว้นะครับ ผมจะใช้ประมาณ2ตัวนะครับ ตามด้วยบูทนะครับ แหวนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับไว้เหมือนเดิมนะครับ พัดลมตัวนี้น่าจะได้ดัดแปลงมาแล้วนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ผมก็เอามาแก้ไขนะครับ สไตล์ DIY นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกยางนะครับ เหมือนเดิม นี่นะครับ ประมาณนี้ ผมก็จะทาด้วยจาระบีนะครับ เพื่อให้มันลื่นหน่อยนึงนะครับ ผมจะใช้จาระบีเอาไว้สำหรับเพื่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เพื่อหินเจียเพื่อสว่านนะครับ จะใช้ จาระบีตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีความลื่นดีนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวนะครับ ผมจะทาไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทาไปเลย หน่อยเดียวนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วให้ทำการประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกปืนนะครับ ตัวข้างในนะครับ จะเป็นบูทธรรมดานะครับ ก็ใช้แบบเดิมๆไปนะครับ ปกติสามารถแปลงเป็นลูกปืนได้นะครับ จะมีความลื่นนะครับ พิเศษเลยนะครับ นี่ ต่อไปก็ประกอบไว้นะครับ เหมือนเดิม เนี่ยนะครับ ขยับได้นิดเดียวนะครับ ถือว่าลงตัวมากนะครับ ใส่น็อตนะครับ ประกอบไว้เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีความแรงขึ้นมาเลยนะครับ ความลื่นนะครับ เบอร์1ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาเบอร์3กันดูนะครับ ความแรงนะครับ แรงมากนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ต่างจากอันแรกนะครับ หมุนช้านะครับ แล้วก็เสียงดังนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวแกนกลางนั้นใช่ของมันหรือเปล่านะครับ ถึงสามารถหลวมแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ ใช้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นมือสองนะครับ ซื้อมามือสองนะครับ มาแก้ไขนะครับ ถือว่าปกติแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ การซ่อมแซมนะครับสไตล์ DIY นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ